ครับพี่บังลีครับโอ้นี่ต้องถามผู้รู้จริงผู้ที่ อยู่ราชมังคลาสถานมากกว่าบ้านตัวเอง ราชมังคลามีหญ้ากี่ชนิดมีอะไรบ้างพี่
ครับคือแรกเมื่อเปลี่ยนเบอร์มิวด้าเมื่อปี สี่เก้าเนี่ยนะเป็นหญ้าเบอร์มิวด้านะสี่หนึ่งเก้านะอ่าแล้วตอนเนี้ยที่ว่ามันมีหลายๆสีอ่ะ
ครับ
มันก็มีพวกนวลน้อยมีทั้งพาสพาลัมอะไรพวกเนี้ยเข้ามาปนอยู่ด้วยตอนเนี้ยนะมันก็เลยเป็นที่เราเห็นก็จะเป็นสีด่างๆอะไรพวกเนี้ย เขาสีไม่เสมอกัน ถ้าเป็นเบอร์มิวด้ามันจะเป็นสีเขียวนะฮะ
อ๋อครับ
ถ้าเป็นนวลน้อยก็จะเป็นสีอ่อนหน่อยหนึ่งอะไรพวกเนี้ย
ที่สีด่างๆนี่ไม่ใช่ไม่ดีแต่มันเป็นผสมกัน
ใช่มันก็เป็นหญ้าดีหมดอะนะเออแต่ทีนี้ว่าหญ้าสีไม่เหมือนกัน
อ๋อครับ
คือหญ้านวลน้อยกับหญ้าพาสพาลัมแล้วก็เบอร์มิวด้าอะไรพวกเนี้ยมันหลายๆตัวมาอยู่ด้วยกันนะอ่าแต่พวกพวกไข่หมูพวกกกอะไรพวกเนี้ยจะไม่มีเรากำจัดออกหมดนะฮะเป็นหญ้าเป็นหญ้าใช้ได้หมดแต่มันเสียก็ด่างแค่นั้นนะ
อ๋อ ครับ ยากไหมพี่ในการดูแลรักษาหญ้านี่ต้องถามพี่เลย
ครับ
ยากไหมพี่ดูแลรักษาหญ้า
โอ้ยหญ้ามันดูแลยากอยู่แล้วหนึ่งต้องตัดหญ้านะที่จริงอะตัดวันเว้นวันหญ้าเนี่ยนะ ต้องตัดวันเว้นวันหรือถ้าเรามีเวลาตัดได้ทุกวันยิ่งดี
ครับ
นะฮะอ่าแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยต้องใส่ให้มันได้ถึงกำหนดสิบห้าวันต้องใส่ให้เขา
ครับ
นะฮะเพื่อเขาได้กินปุ๋ยกินอะไรพวกนี้ต้องดูแลเขาอย่างดีครับ
ครับสุดท้ายแล้วพี่ลืมไปเลยว่าที่พี่รู้ได้ขนาดนี้เพราะพี่รู้ได้ยังไงแต่ก่อนพี่เป็นใครครับพี่บังลี
ครับเมื่อก่อนนี้เป็นผมก็เป็น manager อยู่นี่ไง
อ่า
นะฮะแล้วผมก็เกษียณไปแล้ว
ครับ
ถึงเกษียณไปแล้วตอนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ยังมีผมก็ยังดูแลสนามฟุตบอลให้กับกกทเนี่ยอีกสองสนาม
อ๋อครับ
นะฮะ สนามราชมังคลากับสนามหนึ่งนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังดูแลให้กับสนามสมาคมอีกสองสนามที่มหาลัยกรุงเทพธนนะฮะ
อ่าครับผม
ผมไปดูแลให้เขาอยู่ครับตอนนี้
จริงไหมพี่ที่พี่นอนสนามฟุตบอลมากกว่าบ้านตัวเอง <laughs> ขอบคุณมากครับพี่บังลีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> น่าจะจริงฮะเมื่อก่อนนี้นะครับผมครับผมครับครับ